ตอนนี้มีข่าวว่ามีการขโมยคริปโตมูลค่า 16 ล้านบาท ขโมยจาก Wallet ค่ะ โดยใช้ Google Ads เขาทำแบบนี้ดูวิธีการนะ วิธีการคือโลกของคริปโตเคอเรนซีตอนนี้นอกจากคนจะเข้ามาสนใจมากขึ้นนะ เขาก็มีวิธีขโมย คืออย่างนี้เลยค่ะ เวลาเราเข้าไป Google เนี่ย เราจะเห็นเนี่ย เขาก็จะซื้อ ad ใช่ไหม ซื้อ ad ให้มันอยู่บนๆ ให้เราสามารถที่จะค้นเจอได้เร็วขึ้น และมันก็จะมีลิงก์แปะไว้อย่างนี้ค่ะ ถ้าเรานะเผลอนะคุณอาร์ต คลิกลิงก์เข้าไปนี่นะ
ครับ
โดนเลยค่ะ มันจะโดนยังไงได้คะคุณอาร์ตคะ
ครับจริงๆแล้วตรงนี้คือ AdWords นะครับ Google AdWords ก็คือสามารถซื้อโฆษณาได้อย่างที่พี่ตาพูดนะครับแต่จากข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยพบว่าเขาไปดูนะครับว่าเว็บไหนเนี่ยที่เป็นเรื่องของการซื้อขายคริปโตที่ดังๆอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆขึ้นมา Sushi Swap Platform นะครับแพลตฟอร์มไหนคริปโตดังๆ
ค่ะ อืม
MetaMask Wallet นะครับเป็น wallet ในการซื้อขายคริปโตเขาก็ copy เลยครับพี่ตาคือถ้าพูดให้ง่ายก็คือว่าทำเว็บไซต์ปลอมขึ้นมาที่มีหน้าตาเหมือนกันกับเว็บไซต์จริงทุกอย่างนะครับ
อืม
UX UI เนี่ยเดียวกันสีเดียวกันนะครับการกรอกข้อมูล pattern เดียวกันหมดแล้วเปลี่ยน URL ครับอย่างในตัวอย่างเนี่ยที่เราจะเจอเนี่ยอย่างเช่นเว็บที่ชื่อว่า Phantom App เนี่ยก็จะมี URL จริงๆของเขานะครับเป็นตัวสะกดเนี่ย phantonn.app นะครับแต่ว่าอันนั้นของจริงเนี่ยจะ Phantom จะกดด้วย phantom นะครับ .app แต่ของปลอมเนี่ยเขาก็จะไปแก้
อ๋อ
URL ให้มันสะกดคล้ายๆนะครับก็คืออาจจะเพิ่ม m ไป2ตัวแต่กรณีนี้เป็น
อืม
n 2ตัว .app แล้วแต่ว่าหน้าตาของมันเหมือนกันทุกอย่างเลยแล้วก็เอาเว็บปลอมเนี่ยไปโฆษณาแล้วเวลาซื้อโฆษณา
อื ม
AdWords เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเงินที่ bid ใช่ไหมครับพอใส่เงินเข้าไปมันก็จะเจอเป็นอันดับแรกพอคนสมมติว่าวันนี้พี่ตาสนใจว่าอยากจะหาตัว
อืม
Phantom App เนี่ยพี่ตาก็จะเข้าไปใน Google แล้ว search Phantom App พอ search ปั๊บเนี่ย
อา
สิ่งที่จะเจอก่อนเนี่ยมันกลายไปเป็นเว็บปลอมไงครับเขาซื้อ ad โฆษณา ไม่ได้เจอเว็บจริงคนที่ไม่รู้เนี่ยพอคลิกเข้าไปในเว็บปลอมเนี่ยก็จะไปกรอกข้อมูลส่วนตัวเนี่ยเหมือนกับที่ไปกรอกในเว็บจริงแต่พอเป็นเว็บปลอมแปลว่าเขาไม่ได้เอาข้อมูลของคนจริงๆเนี่ยไปใช้ในทางที่ถูกต้องใช่ไหมครับเขาก็อาจจะไปใช้อย่างอื่นในกรณีเนี้ยที่เป็นข่าวเนี่ยคือการที่ดูดเงินใน
อ๋อ อืม อืม
wallet นะครับซื้อขายเหรียญคริปโตเนี่ยก็เอาเงินไปหมดเลยนะครับก็น่ากลัวนะครับเพราะว่าจากสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มเดียวนะครับที่มีการทำปลอมขึ้นมามันหลายแพลตฟอร์มมากนะครับนั้นข้อพึงระวังจริงๆคือการที่จะต้องตรวจเช็ค URL ก่อนเสมอนะครับจริงๆอันนี้ง่ายแต่ว่าคนอาจจะรีบแล้วก็ไม่ได้ทำกันนะครับคือสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าเป็น Phantom หนึ่งตัวอย่างนะครับแทนที่เราจะคลิกเข้าไปใน ad แล้วก็คลิกตามนะครับเราควรจะ double check โดยการเข้าไปดู ในการพิมพ์ URL ตรงๆของตัวเว็บเองครับอย่าง Phantom เราก็ต้องพิมพ์ URL ตรงๆไปเลยเพื่อดูว่าเว็บจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เข้าไปทางการพิมพ์
อืม ค่ะ อ๋อ
direct URL เนี่ยอาจจะดีกว่าในการเข้าไปจากโฆษณา
อ๋อ
นะครับพี่ตา
อืมโอเคๆงั้น
ต้องเช็คดีๆก่อนครับ
เออๆเพราะว่าถ้าคลิกลิงก์เข้าไปเนี่ยมันจะพาเราไปที่อื่นแล้วมันก็จะ hack ข้อมูลเราได้อย่างงี้นี่คือ hack เงินในกระเป๋าตังค์ใน wallet ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคือถ้าเกิดทำ UI เรียกว่า
เออ
UI อะครับ User Interface ที่มันให้เราคีย์บอก
เออ
password บอกอะไรไปเขาก็จะเก็บข้อมูลนี้แล้วเขาเอาไปใช้ต่อเองได้แทนเราเลย
เออ
ครับ